มันไม่ใช่ขอนแก่น
มันไม่ได้อยู่ขอนแก่นจริงๆ
จริงๆใช่พอเห็นพี่สตีฟแอบกินก่อนนะคะก่อนเข้ากล่อง
พี่ความรู้สึกมันไม่ใช่ขอนแก่นเนาะ
เห็นไหมมันโบไม่ใช่ว่าเขาเอามาให้อย่างนี้นะนางแอบกินค่ะ
มึง มาต้องเล่า
พี่สตีฟแกอยู่ไหนเนี่ย สตีฟ
ฟักแฟงมาทำอะไร
มาเล่นอะไรอยู่ตรงนี้ไม่กลัวผิวดำจะได้ไปถ่ายรีวิวอยู่แหม
ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วดูแลตัวเองดีอยู่แล้วค่ะ
ดูยังไงไม่กลัวแดดได้ไงเนี่ย
ดูย่านอยู่ย่านดำอยู่นี่
เอา
จริงกลัวดำอยู่นะนี่
ไหนดู ดำหรือยัง
เป็นไรฟักแฟง
ผิว
มันดำหรอ
ทำไมผิวเป็นอย่างนี้
มันเป็นยังไง
สตีฟเราจะมาจะทันไหมนี่2 วันเองได้นี่
เอ้ามันคือดำแถวฟักแฟง
เอาอย่างนี้ เห็นผิวฉันไหมขาวไหม
ผิวเธอสวยสวยเลยบางที่ละน่ะ
เดี๋ยวไปเอานี้มาให้รอแป๊บนึงแป๊บนึง
เหตุจังได เหตุจังไดเร็วๆเอาไม่นังน่ะ
ครีมพอกผิวขาว
เอา
มันมี2 กระปุก
ใส่เบิงมันใช้ยังไงฟักแฟง
ป๊าดดู
ผิวฉันดำหมดเลยฟักแฟงดูติล่ะ
ดู ป๊าด
มันคือดำคากดำแน่แท้วะมาใส่ยังไงนี่
พอกเลยค่ะพอกปกติเลยพอกแบบพอกผิวเลย
ฮะ จริงเหรอ
ดูมันข้นไหมเนี่ยมันข้นนะเนี่ย ข้นอยู่เนี่ยใช่ไหมฉันขาวนี่แหละฉันอย่างนี้แหละ
เนี่ย ใช่อย่างนี้ไปเลยเหรอ
ทาไปเลยค่ะพอกไปเลย
แพ้ไหมนี่ฟักแฟง
สารสกัดจากธรรมชาติ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ ทาไปเลยเด้อแล้วก็ไปล้างออก ใช้ประมาณวันสองวันมันเริ่มจะปรับสภาพผิวแล้วมันจะขาวขึ้น
แล้วผิวพี่จะดีขึ้นไหม
ก็จะดีขึ้นอยู่นั่นแหละ
ใหม่ Cherme Aura White Plus ครีมพอกผิวขาว ปรับสภาพผิว ให้ขาวกระจ่างใส ผิวสม่ำเสมอ เหมาะกับทุกสภาพผิว ส่วนผสมจากธรรมชาติ มีวิตามิน B3 ช่วยบำรุงผิว และมีคอลลาเจนสำคัญไปกว่านั้น มีกรด AHA จากผลไม้ ที่จะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส ผิวไหม้จากแสงแดดก็ปรับสภาพผิวได้อย่างรวดเร็ว วิธีการใช้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เพียงพอกทิ้งไว้ 15-30 นาที แล้วไปล้างออกผิวของคุณก็จะขาวกระจ่างใส
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วค่ะ
พอกันอีกแล้ว
วันนี้เราอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะคุณผู้ชมนะคะอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นนี่เองนะคะ
ค่ะ ใช่นะคะพามาเที่ยวสไตล์อังกฤษอังกฤษเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะแต่ว่าเราไม่มีงบเยอะขนาดนั้นแต่อยากแบบ
ไปอังกฤษไม่ได้ช่วงนี้ออกนอกประเทศไม่ได้พักแฟงเที่ยวในประเทศไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอยู่กันที่ร้านนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะ
Garden Scene นั่นเองครับแฟง Garden Scene นะคะอยู่กันที่นี่เลยแถวหนองใหญ่เลยหนองใหญ่มานิดเดียวค่ะคุณผู้ชม2
ค่ะ ใช่ค่ะ
กิโลไม่ใกล้ไม่ไกลซึ่งบอกเลยคนขอนแก่นยังไม่เคยรู้จักร้านนี้นะ
สำหรับฟักแฟงเองก็เพิ่งจะรู้จักจริงๆนะเขามีมานานแล้ว
จริงพี่ก็เพิ่งเคยมาแฟง
อ่าฮะ
รู้สึกประทับใจ
ใช่เพราะว่ามุม
นะฮะ
location อะไรต่างๆอุ๊ยเลิศมากๆเลยนะคะ
เลิศมากๆค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตามเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าเนาะพี่สตีฟเนาะไปกันเลยค่ะ
มาเลย ลืมด้วยนะคะคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะอย่าลืมพกแมสไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็นี่เลยฟักแฟงจุดแรกที่เราเห็นนั่นก็คือจุดเช็คอินแล้วก็สั่งอาหารได้ตรงนี้เลยก็คือจุดคาเฟ่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราพามาดูกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ด้านในก็จะเป็นในส่วนของการทำกาแฟเนาะกาแฟทรงกาแฟสดชา
ใช่
เขียวมีเบิร์ด
อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปพบกับ manager เนาะแล้วก็
ร้าน
ใช่แล้วก็จะถามด้วยว่า signature ของทางร้านนะมีอะไรบ้างอะไรยังไงนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปชมจุดต่างๆก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่จะไปเจอ manager นะคะ
มากเหมือนอารมณ์แบบอยู่อารมณ์แบบ
เป็นคุณหญิงคุณนายผู้ดีอังกฤษ
อยู่ยุโรปอ่ะ
ใช่วินเทจหน่อยๆวันนี้ฉันแต่งชุดเป็นแบบเวอร์ซาเช่จ้ะ
เหมาะสมนะนี่ เหมาะเชียวล่ะ
นะคะ เลิศปะล่ะ
เลิศเป็นแบบสไตล์คุณนายเวิร์น
ใช่
ยังไม่มีแค่จุดนี้นะแฟนเดี๋ยวจะพาไปชมจุดเด่นของที่นี่ก็คือนักสไตล์ garden นั่นคือสไตล์สวนเดี๋ยวเราไปดูสวนกันของที่นี่กันค่ะคุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้าง
เลยค่ะ
นี่เลยค่ะจุดนี้ถือว่าเด่นมากๆถือว่าเป็น center ของทางร้านฟักแฟงจะเป็นในส่วนของน้ำพุ
ป่าอเมซอนของเรานะคะ มีใบฟงใบเฟิร์น
ไม่แต่บอกคุณผู้ชมก่อนว่าที่นี่เนี่ยเขาจะปล่อยตัวนี้เนาะปล่อยตัว
ไดไอซ์
น้ำพวกไอน้ำตัวนี้เพื่ออะไรครับแฟงพี่ว่า
เพื่อดูแลนะคะ ดูแลรักษาต้นไม้นะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ต้นก็ต้องการที่แบบน้ำสูง มีความชื้นสูง
อย่างเช่นเนี่ยมันจะมีต้นบางต้นที่มันต้องการใช้ไอ้น้ำมาแปลงพวกมอสหรือว่า
ใช่
พวกใบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ใบฟงใบเฟิร์นใบ
ใช่มันต้องการไอน้ำตลอดเพราะฉะนั้นเขาต้องปล่อยไดไอเนาะ ในส่วนของสวนคุณผู้ชมบ่ต้องยานงูเด้อ
เออ
มีงู
เอาบ่มีงูติ
บ่มีงู
ตัดแล้วบ่
บ่มีงู
ติ
หมายถึงสวน
อ่าเออ เอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่สตีฟที่เราไปชมบรรยากาศของทางร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วประทับใจไหมพี่สตีฟบรรยากาศ
เลิศมากแบบสวนสวย
เช็คอินเยอะ
แล้วก็อากาศดีมากนะคะแต่ทีนี้ก็คือนี่เลยเขาแฟงต่อหน้าเราเลย
ค่ะ
หลายๆร้านนะคะ จุดเด่นของเขาก็คืออยู่ที่อาหารแล้วก็เครื่องดื่มเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า signature ทางร้าน Garden Scene ที่นี่นะคะมีอะไรเด็ดมีอะไรแนะนำนะคะ สิ่งแรกเลยฟักแฟงต่อหน้าพี่เลยชอบมาก
เลิศ
เห็นแล้วแบบตื่นตระหนกมาก
ค่ะ
ในส่วนของตัวพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนตัวนี้เป็นแป้งบางกรอบให้คุณผู้ชมนะคะ
อ่าฮะ
ชอบมากๆเป็นการส่วนตัวส่วนที่สองค่ะฟักแป้งมากลาย
ค่ะ เป็นตำถาดค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือวัตถุดิบนางได้มากเลยนะ
เป็นอะไร
เพราะว่าหอยก็ หอยใหญ่นะคะ แล้วก็
ไข่แดง
ไข่กันเลิศนะคะ แล้วก็มีผัดมงผัดหมี่ผัดหมี่เขาก็ไม่ใช่เป็นผัดหมี่ธรรมดานะ มีผัดหมี่สีชมพอกชมพูนะคะ แล้วก็
ดูมีหลาย texture ให้เลือกเนาะสีสันน่าตื่นตาเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ อ่ะต่อไปกินของคาวแล้วก็ต้องไปกินของหวานกันบ้างนะคะ
ในส่วนของตัวนี้เลยใครที่แบบรักษาสุขภาพเนาะตัวในส่วนของตัวแซลดนี่ฮะตัวนี้จะเป็นแซลดทริปนะฮะจะเป็นแบบสลัดผลไม้นะฮะกุ้งกรอบเนาะซึ่งบอกเลยสำหรับใครที่ดูแลสุขภาพรักสุขภาพเมนูนี้ตอบโจทย์เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ สลัด ค่ะ ค่ะ
ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะยังรวมไปถึงในส่วนของตัว
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มนั่นเองนะคะตัวสิ่งแรกพี่ขอลองอันนี้ก่อนพี่ขอลองแบบ
อะไรคะ
ตัวส้มตำ
เอาล่องมึงก็ดู
ขอลองตัวส้มตำก่อนนะคะ
<laughs> พอเห็นพี่สตีฟแอบกินก่อนนะคะก่อนเข้ากล่อง เห็นไหมมันโบไม่ใช่ว่าเขาเอามาให้อย่างนี้นะนางแอบกินค่ะ
ว่าต้องเว้า
สำหรับพี่สตีฟให้กี่คะแนนคะวันนี้
อุ้ยสำหรับร้านอาหารร้านนี้นะเอาเต็มที่เลยสำหรับรสชาตินะพี่ให้7
อุ้ยจริงเหรอ
จริงพี่รู้สึกว่าตอบโจทย์คือรสชาติมันไม่ได้โดดมากเช่นแบบบางร้านมันจะมีความแบบส้มตำมันเผ็ดเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ร้านนี้คือจะเขาทำรสชาติกลาง
กลางๆสามารถรับประทานได้
คนอีสานทานได้แล้วก็คนทุกภาคเลยใช่ก็คือทานได้หมดนะฮะคุณผู้ชมรสชาติมันไม่โดด
คนกรุงเทพ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เนาะรวมไปถึงในส่วนของตัวเครื่องดื่ม
ค่ะ
นะฮะซึ่งบางร้านก็ทำรสชาติแบบจาง
จางไปเลย
จางนี่คืออย่าง
จางก็คือแบบจืดชืด
จืด จืดชืดนะฮะ
<laughs> ไม่ค่อยได้บอกภาษาไทยนะคะ
พูดแต่ภาษา
แต่บ้านเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้คือไม่ว่าจะเป็นตัวชานมตัวอัญชันหรือว่าชาเขียวนะรสชาติมันแบบทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยไม่หวานมากนะฮะรู้สึกว่ารสชาติตอบโจทย์นะ
ได้แบบหวานแบบพอดีพอดีไม่หวานแบบขนาดนั้น
โอเค ใช่
บางร้านก็หวานหวานเลย
เนอะ
สำหรับตัวฟักแฟงเองนะคะให้8เลยทีเดียว
เลิศ
นะคะเพราะว่ามีหลายซุปชอบความเป็นอังกฤษอยู่แล้วเพราะวันนี้ก็แต่งตัวแบบ
สาวเวอร์สาวเวอร์สาวเวอร์
เวอร์ซาเช่ อยู่แล้วนะคะแล้วก็อาหารก็ถือว่าประทับใจสะอาดสะอ้านนะคะเนาะ
ที่สำคัญนะคะใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมด้วยฟักแฟงอยากพบกับเราอีก2คนเนาะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วก็ติดต่องานกันมาด้วยนะคะ
ติดต่องานรับรีวิวหมดค่ะหมอแหกแตกกระโปรับเบิร์ดเบ็ดค่ะท้ายนี้ค่ะท้ายคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุน <laughs> ใจดีค่ะฟักแฟงเราไม่ลืมนะคะตัวอะไรนะ
Cher me
ใช่ค่ะบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็น Aura White Plus เนาะช่วยในเรื่องของผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่เนาะให้สดใสเรียบเนียนนะคะตัวนี้นะคะใช้พอกค่ะประมาณ
ค่ะ
10-15 นาทีแล้วก็ล้างออกตัวนี้เซลล์ผิวที่มันตายแล้วเซลล์ผิวที่มันเสียนะมันจะผลัดออกเนาะใช้ได้หมดค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวแขนหรือว่าขาหรือว่าตามซอกตามหลืบต่างๆของร่างกายเนาะโอเคค่ะก็ขอขอบคุณตัวเฌอมีด้วยนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาต ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอไปทานกับข้าวก่อนนะคะบ๊ายบาย เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่
พี่โบนะคะ
นะคะ
manager
ของทางร้านเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากถามพี่โบนิดนึงค่ะว่าทางร้านค่ะมีสไตล์ตกแต่งเนี่ยทางร้านรู้สึกว่าเลิศมากๆ เข้ามาแล้วประทับใจมากมีสไตล์ตกแต่งกันยังไงคะที่นี่
ก็จะเน้นเป็นสวนเขียวๆอะค่ะ แล้วก็พวกเฟิร์นพวกแบบว่าไม้ที่เขาชอบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วแบบถือว่า
จะเน้น
good idea มากๆเนาะแล้วดูมีแบบไอนงไอน้ำตัวนี้คือก็มีประโยชน์นะคุณพี่ใช่ไหมคะในส่วนของตัวไอน้ำเพื่อแบบดูแลตัว
ให้ต้นไม้มันชุ่มชื่น
เลิศนะคะ
นะคะ
ซึ่งแบบ
แล้ว inspire ล่ะ
ก็
แรงบันดาลใจทำไมต้องแต่งเป็นสไตล์อังกฤษ
เออ
อ๋อ ก็คือว่าเราอ่ะเป็นคนชอบไปอ่านหนังสือแถวแบบว่าบ้านและสวนอะไรอย่างนี้เราไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Garden Scene
ค่ะ
ชื่อหนังสือเลย
แล้วก็นำมาเป็นชื่อร้านด้วย
นำมาเป็นชื่อร้านด้วย เราไปชื่อร้านเพราะว่าเป็นเล่มที่แบบว่าเออเราอ่านแล้วเราประทับใจที่สุด
ค่ะ
ในที่เราไปอ่านมาอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นสวนแบบว่าสไตล์อังกฤษ
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยอันเนี้ยแหละมันใช่มันน่าจะแบบว่าเอามาทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาดูแลต้นไม้เนี่ยดูแลยากไหมคะ
ก็ดูแลยากค่ะ เพราะว่าคือเหมือนกับว่าถ้าเขาเริ่มแบบว่านี่เราก็ต้องตัดต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันไหนตายก็ต้องมาใส่ใหม่ เพราะว่าบ้านเราอ่ะมันร้อน
ใช่ค่ะ
อย่างขอนแก่นเนี้ยค่ะ จะค่อนข้างร้อนเป็นส่วนใหญ่
มันก็ไม่เหมือนอยู่เมืองหนาวเนาะแล้วต้นไม้ก็เป็นต้นไม้เมืองหนาวเนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่
โอเค
แบบชอบอยู่ชื้นๆ
ใช่ อยากให้คุณพี่อ่ะพาชมนิดนึง
ได้เลย
นะคะว่าร้านของเราอ่ะมีแบบ
แต่ละจุด
ใช่มีจุดเด่นอะไรบ้าง แล้วก็จะได้แบบแนะนำนักท่องเที่ยวเนาะหรือว่าชาวขอนแก่นหรือว่าชาวต่างจังหวัดมาเที่ยวที่นี่ได้โอเค
ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไปเลยกันเลยค่ะ
โบคะแล้วจุดไหนบ้างที่มาที่เนี้ยต้องเช็คอินตรงเนี้ยต้องถ่ายรูปตรงนี้
ก็เป็นตรงนี้เลยค่ะ ทางเข้าทางเข้าร้าน
ตรงนี้ ค่ะ
ทางเข้าร้านเนี่ยลูกค้าทุกคนจะต้องถ่าย
จุดเด่นเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบทางเดินเนาะแล้วก็มีต้นไม้สองข้างทางพี่เนาะ
ใช่ แล้วก็เป็นแบบว่ามีไอน้ำ
ค่ะ
ลูกค้าจะชอบมาถ่ายตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นมุมตรงนี้
มุมแอบเป็นสไตล์เกาหลีเล็กๆอยู่นะ
ที่ ใช่ ก็จะผสมผสานกันไปให้มันเข้ากับขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
จะเป็นมุมนี้ที่ลูกค้าจะชอบมาถ่ายรูป
ค่ะ
ค่ะ
โอเคคนที่แบบชอบต้นไม้ชอบแบบร่มรื่นเนาะ
มีจุดไหนอีกบ้างคะคุณ
ก็จะเป็นด้านในค่ะ
ตัวนี้จัดอีเวนต์ได้ด้วยเนาะพี่โบเนาะ
ใช่ ค่ะ ก็จัดงานแต่งงานงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างเมื่อวานก็เพิ่งมีงานแต่งงานไป
อ๋อ
เลิศและที่นี่ก็เหมือนเขาแบบเนี่ยอย่างวันนี้เห็นมีแบบถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย
ใช่ค่ะ
เลิศ
ก็รับจัดสัมมนาแล้วก็ถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะน่ารักราคาเป็นมิตรภาพ
โอเคทุกคนติดต่อเพจให้คุณพี่ฝากเพจได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็คือเข้ามาในเพจ Garden Scene ได้เลยค่ะ ก็คือตามชื่อร้านเลยค่ะ
โอเค ก็ทักมาเลยก็จะเจอพี่โบสุดสวยนะคะตอบ
ใช่ ตอบ
แชทอยู่
แล้วก็จะมีแอดมินอีกคนนึง
นะคะ เลิศ
ตอบอยู่
โอเคค่ะ นอกจากจุดที่จัดอีเวนต์แล้วมันมีในส่วนของตัวไหนบ้างคะ
ก็จะมีในโซนแต่งงานค่ะ ฝั่งนู้นเลยเป็นโซนแต่งงานไปได้เลยค่ะ
ทำดีมาก
ลูกค้าก็จะถ่ายพรีเวดดิ้ง
พี่สตีฟเพิ่งเห็นว่ามีแบบโซนต้นไผ่ด้วย
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแนวไผ่
เอาล่ะค่ะท่านผู้ชมนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบจัดต่างๆสถานที่ต่างๆ
อีเวนต์เนาะในเรื่องของ wedding งานจัดเลี้ยง
งานวันเกิดได้ไหม
วันเกิดได้
วันเกิดได้
รับปริญญาได้ เพราะว่ารับปริญญาก็มีจองมาแล้วค่ะ
มาจองถ่ายรูปนู่นนี่นั่น
บุญบวชสวดแต่งได้หมดเลย
ใช่รับหมด
ถือว่าการออกแบบจัดตกแต่งสวยมากๆเลยเนาะ
อุ้ยดีเห็นไหมเห็นหลังคาปะ
เออ
เก๋พี่ตัวนี้เป็นอะไรนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าลำแพน
นะคะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าประทับใจมากๆนะคะ
อิ่มหนำสำราญฟักแปงเลิศมากๆมีพี่โบแบบทั้งพาชมแล้วก็พากินวันนี้นะคะ
ถือว่าเป็นผู้หญิงแบบอายุน้อยแล้วก็มีความสามารถเก่งมากๆเลยนะคะ
จริง ต้องแบบนับถือนะคะมาได้ค่ะไม่ใกล้ไม่ไกลจากขอนแก่นนะพี่โบเนาะ
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่โบนะคะ manager สุดสวย
ของเราเนาะที่พาชมเนาะทั้งพากินพาชมทางร้าน GardenSeen ในวันนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าใคร
สนใจก็มาได้เลยนะคะที่ตำบลพระลับอยู่ใกล้กับวัดป่าแสงอรุณค่ะ
โอเค
แล้วก็เพจค่ะ
เพจ Garden Scene เลยค่ะเข้าไปพิมพ์ว่า Garden Scene ได้เลยค่ะก็จะขึ้นเลย
ก็จะขึ้นเลยเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะตัวสตีฟแล้วก็ฟักแฟงแล้วก็พี่โบค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะโอเค
สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนฟักแฟงนะคะเพราะว่า
ก็ไม่ช่วยเพื่อนปิด ก็ไม่ช่วยเพื่อนปิดบ้างอะไรบ้างก็ค่ะไอ้นี่ก็ส่งอันนี้ก็ส่งมาเพื่อนก็แบบ
เลิศ
มึงทำไม
เดี๋ยวพี่โบจะช่วยปิดแล้วนะ
ฉันเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่โบจะช่วยปิดแล้วนะ
ไฮไลท์
ฉันอ้าวยายก็ไม่ช่วยเพื่อนปิดละแม่ไม่ช่วยเพื่อนปิดละแม่ว่า
เอาใหม่เอาใหม่